พงศ์กอบสิทธิ์นะครับประธานภาคอีสาน 20 จังหวัด ท่านคณะ ผู้บริหาร GCB จังหวัดสุรินทร์ และท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาจากจังหวัด มหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัด เลยนะครับวันนี้ และจังหวัดอุบลราชธานีด้วยเกือบลืมท่านประธานนะครับวันนี้ จังหวัดสุรินทร์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านประธาน ภาคอีสานได้มาเป็นประธานเปิด งาน ศูนย์การเรียนรู้แลกเปลี่ยนสินค้าการซื้อการขายสินค้า ในระบบ PI Network GCB 314159 ของจังหวัดสุรินทร์วันนี้วัตถุประสงค์ของการจัดงานก็คือเพื่อเปิดนิเวศของ PI ให้มากขึ้นในจังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดใกล้เคียง ในการจัดงานครั้งนี้เราไม่มีทุนแต่ใดแต่คณะกรรมการก็ได้ สมทบทุนนะครับในการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาให้เกิดขึ้นให้ได้ ถือว่าเป็นภาคอีสานที่จัด เป็นรูปธรรมมากขึ้นก็คือถือว่าจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นจังหวัดแรกก็ว่าได้นะครับบัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานได้เปิด กิจกรรมศูนย์การเรียนรู้แลกเปลี่ยนสินค้าการซื้อการขาย สกุลเงินดิจิตอล PI Network ณ วันนี้ขอเรียนเชิญครับ
ดัง ฮัลโหล ครับผม ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะครับผมพงษ์ทัศน์พารวงกอบสิทธิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อป้อมครับ ประธานระดับภาคอีสานเนาะ ท่านประธานท่านผู้กองเคยเจอกันแต่ในไลน์เนาะไม่เคยเห็นตัวจริงครับวันนี้เราก็เลยได้เจอกันเลยผมอาจจะจำบางท่านไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างเช่นพี่สาเนาะไหนพี่สา พี่สาใช่ไหมครับที่เคยคุยกันในไลน์พี่นิสานะครับก็จำท่านไม่ได้ ท่านสวยมากนะครับ โอเคครับก็นะครับ กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับทั้งสองรูปนะครับที่เป็น เขาเรียกอะไรมา บรรยายธรรมนะครับเนาะ เขาเรื่องเลยผมพูดน้อยนะครับผมพูดไม่ค่อยเยอะนะครับก็คือจะพูดเกี่ยวกับ PI สักนิดนึงเนาะ ตอนนี้มีใครที่เป็นสมาชิกแล้วครับ PI หมดแล้วเนาะเป็นสมาชิกหมดแล้ว นิดนึงครับเพราะว่า PI เลยจริงๆแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องใหม่นะครับมันเป็นเรื่องใหม่มันเป็นสกุลเงินที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะมาแทนเงินกระดาษเงิน fiat ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับโดยการออกแบบมาให้ทางโทรศัพท์มือถือที่เราขุด ไม่ต้อง ใช้ต้นทุนมากครับขุดแบบง่ายๆในโทรศัพท์มือถือเครื่องของทุกคนนะครับ แล้วก็ขุดกันอยู่ทั่วโลกนะครับ จดทะเบียนปี 2000 ปี 2003 ครับมาเริ่มขุดปี 2008 แล้วก็มีการ ออก white paper ก็คือกฎหมายปี 2010 2008 ครับแล้วก็ 2019 เนาะ ครับผมก็จำไม่ได้เริ่มขุดปี 2019 ปีนั้นก็คือ จะมีบางท่านที่รอดมาเพราะนอกนั้นก็จะหยุดหมดนะครับซึ่งมันไม่มีราคาไม่มีอะไรช่วงนั้นราคาก็เพิ่งมา ฉันทามติประมาณปี2ปีนี่เองนะครับโดยการลงมติทั่วโลกก็คือ 314159 ดอลลาร์ต่อ1เหรียญ PI เนาะ ถ้าท่านใดได้ประชุมก็น่าจะรู้แล้วก็ วันที่ 14 ที่ถึงเนี่ยครับท่านดร.นิคลัตท่านจะขึ้นเป็น ผู้บรรยายที่งานที่เมืองโตรอนโตครับที่แคนาดา ซึ่งก็เป็นคนบรรยายเป็นแขกรับเชิญพิเศษเลยซึ่งมีประมาณ100 กว่าประเทศที่เขาจะมาประชุมกันเกี่ยวกับเหรียญดิจิตอลงานใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแล้วท่านก็จะประกาศเหรียญของเราที่เรากดในวันนั้นเกี่ยวกับสินทรัพย์ที่มันค้ำประกันจะมีพวกทองคำพวกอะไรต่างๆครับท่านก็จะลงว่าประชามติอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องราคาของ 314159 นะครับต่อ1เหรียญครับถ้าขึ้นเป็นเงินไทยก็ประมาณ10 ล้านกบเนาะตอนนี้คือราคามันจะมีตารางเทียบราคาอยู่ถ้าใครโหลดมาเนี่ยมันจะเป็นตัวแดงใน 314159 เพราะฉะนั้น ทุกท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับผม เชื่อว่าท่านมีบุญมากๆนะครับที่ได้เข้ามาสู่อาณาจักรของ PI เพราะว่า ตรงนี้ก็จะผลักดันให้เป็น ศูนย์การเงินของโลกครับสามารถใช้จ่ายข้ามประเทศข้ามโลกได้นะครับ แล้วก็สามารถซื้อสินค้าอุปโภคบริโภครถยนต์ทองคำอะไรต่างๆซึ่งตอนนี้เขากำลังจะทำให้มันกลายเป็นเงินโดยที่ว่าไม่ต้องไปแลกเงิน fiat แต่นั้นมันเป็นหน้าที่ของทาง core team ทางดร.เขาเพราะนั้นตอนนี้เราก็คือเราขุดไปเรื่อยก็คือสร้างระบบนิเวศนะครับก็คือระบบนิเวศก็คือ เราชวนคนเนี่ยนะครับชวนคนมันอาจจะยากนิดนึงช่วงนี้แต่ต่อจากนี้ไปถ้าเขาประกาศใช้เต็มรูปแบบครับคนจะขอมาสมัครเพราะว่า เหรียญเนี่ยมันจะ ไปซื้อรถซื้อบ้านซื้อทุกสิ่งทุกอย่างของกินของใช้อย่างที่เราออกบูธนี่นะครับคือเขาจะประกาศอย่างเป็นทางการไม่แน่ใจน่าจะเป็น วันที่ 14 นะครับประกาศเกี่ยวกับระบบนิเวศนะแต่ถ้าเราจะใช้จริงๆเนี่ยที่เขาประกาศมามันจะเป็นวันที่ 3 สิงหาคมนะครับเพราะว่าต้องรอการประกวดโดเมนให้เสร็จภายในวันที่ 28 เกี่ยวกับแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาเข้ามาเพราะฉะนั้น เราตอนนี้คือเราก็ขุดไปเรื่อยๆรอวันที่เขาจะประกาศใช้นะครับถ้าเขาประกาศใช้นะครับทุกประเทศทั่วโลกยอมรับเราก็สามารถใช้เหรียญครับไปซื้อสิ่งของได้แล้วก็เงินกระดาษเงินเฟียสที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้มันก็จะหมดไป อย่างช้า3 ปีครับเราจะไม่ใช้เงินกระดาษอย่างเร็ว2 ปีเพราะ ประเทศไทยเราเงินดิจิตอลเนี่ยเขาทดลองใช้มาเป็นปี2 ปีแล้วกับกลุ่มของธนาคารกลุ่มของพ่อค้ากลุ่มนักธุรกิจ เขาทดลองใช้มาเป็นปีแล้วทีนี้ธนาคารทุกธนาคารตอนนี้เขาก็ปรับตัว เพื่อที่จะรองรับ สกุลเงินดิจิตอลนะครับจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ทั่วโลกเงินดิจิตอลนะประเทศไทยประเทศมันแต่ถ้าว่าของ PI เนี่ยมูลค่ามันจะสูง นะครับเพราะนั้นถ้ามูลค่าต่ำมันจะขับเคลื่อนโลกไม่ได้เพราะฉะนั้นเราทุกคนที่นั่งอยู่นี้ครับผมถือว่าโชคดีมากๆแล้วก็ขอบคุณท่านผู้กองเนาะจังหวัดสุรินทร์นะครับ ฟอร์มทีมได้ดีมากๆนะครับขนาดมาที่หลังจังหวัดอุบลครับท่านตั้งทีมได้เยอะดีจริงๆครับขอบคุณท่านผู้กองไผ่เนาะครับเนาะครับผมแล้วก็มีหลายๆจังหวัดครับแถวโคราช ศรีสะเกษนะครับเนาะที่เขากลุ่มเขาเพิ่งตั้งมาแต่เขาตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ผมจะรับผิดชอบแค่20 จังหวัดแล้วก็จะมีผู้ช่วยอยู่ประมาณ5 ท่านก็มีอันนี้ท่านรองแนะนำก่อน ท่านรองผู้นำภาคเป็นผู้นำจังหวัดอุบลครับ คุณนาหไทยนะครับคุณนาหไทย คุณเอื้อนะครับคนนี้เก่งมากครับอันนี้ ผมเล็งไว้แล้วว่าจะให้มาเป็นผู้นำจังหวัด ตอนแรกให้ท่านเป็นผู้นำอำเภอ ผมก็เลยให้กลุ่มอำเภอในจังหวัดอุบล10 อำเภอครับมาบวชก็ได้ท่านมาผมก็สบายใจเพราะตอนนั้นเนี่ยผมเหนื่อยมากเหนื่อยแบบจะอยู่หน้าจอโทรศัพท์ทั้งวันทั้งคืนเพราะต้องติดต่อกับทั้ง20 จังหวัดทีนี้พอได้ท่านมาช่วยตรงนี้ผมก็เลยแบบเบาแรงไปเยอะแต่ตอนนี้ก็ยังเหนื่อยอยู่นะครับทีนี้ว่าทำไมถึงตั้งเป็นกลุ่มอำเภอทำไมถึงตั้งเป็นกลุ่มตำบลแล้วก็กลุ่มหมู่ต่อไปจะเป็นลงหมู่บ้านเนาะคือถ้ามันประกาศใช้เต็มรูปแบบเนี่ยครับคือทีมอย่างเช่นท่านผู้กองเนี่ยเราจะลงไปช่วย ตามอำเภอตามตำบลตามหมู่บ้านให้พี่น้องเราได้สมัคร PI นะครับ ครอบครัวหนึ่งไม่แค่1 หรือ 2 PI เขาก็รอดแล้วเพราะราคามัน10 ล้านเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะยังชวนคนทำมั่งไม่ทำมั่งเนาะมันเป็นเรื่องยากอยู่มันคนมันยังไม่ยอมรับโดยเฉพาะประเทศไทยเราแต่ณขณะนี้ประเทศเรามีผู้นำทูต GCV ระดับประเทศก็คือคุณลูกอรุณ นะครับผู้กองแก๊สเป็นทูตระบบนิเวศ ท่านอาจารย์บรรจงเป็นทูตการศึกษาแล้วก็ท่านผู้คนโกศลนะครับเป็น ดูแลทั้งประเทศนะครับเพราะฉะนั้นทีมของเราก็คือจะสามารถเข้าถึงคอทีมได้เลยสามารถส่งเอกสารต่างๆถึงคอทีมเพื่อถึงมือดร.นิโคลัสนะครับก็จะประมาณนี้เพราะฉะนั้นการทำงานตอนนี้มันก็ เริ่มจะง่ายขึ้นเนาะเพราะว่า20 จังหวัดนี้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนละถ้าเรามีอะไรต่างๆนี้เราก็ช่วยกันครับช่วยกัน ให้ขยายระบบนิเวศไปเพราะฉะนั้น ให้พวกเราตั้งใจขุดเนาะตั้งใจขุดไปเรื่อยๆเพราะ มันน่าจะไม่นานเนาะรอดูวันที่3 สิงหาถ้าเขาประกาศใช้ทั่วโลก ครับทุกคนก็รอผมก็รอนะครับทุกคนรอเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้น ให้ถือ PI ไว้ดีๆเนาะให้เก็บรักษา24วลีไว้ดีๆนะครับวันนี้ผมก็น่าจะ พูดไว้ประมาณนี้เนาะถ้ามีอะไรได้ให้ท่านประธานท่านเสนอต่อที่นี้ถ้าใครมีปัญหาติดขัดเนาะ การอัปเดตต่างๆการสมัครใหม่นะครับแล้วก็การย้ายเหรียญเนาะการย้ายบางคนก็ยังย้ายเหรียญไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรหรือว่าให้ผมหรือคุณอาไทยก็ได้คือเราจะช่วยกันเพราะฉะนั้นอันนี้ PI มันไม่ได้ลงทุนสักบาทนะครับแต่ว่าเราลงอินเทอร์เน็ตกับความรู้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีความรู้นี่มันจะไปต่อไม่ได้สมมติว่าเวลาเราจะไปสแกนซื้อของเนี่ยเราทำยังไงถ้าเราไม่รู้วิธีสแกนใช่ไหมล่ะแต่ทีนี้มัน ท่านรองครับท่านก็ยังไม่เคยสแกนซื้อเมื่อวานผมก็ไปชวนท่านฝึกทีนี้พอสแกนเป็นทีนี้มันเลยทีนี้สนุกมากนะครับเพราะฉะนั้นเงินกระดาษเงิน fiat เนี่ยถ้า PI มันเปิดใช้เต็มรูปแบบนะครับมันจะใช้คู่กันไปก่อนนะสักระยะหนึ่งเพราะว่าอันดับแรกคือจะต้องใช้หนี้ใช้สินให้หมด อาจจะซื้อที่หรือว่าซื้อบ้านซื้อรถได้แต่ถ้ามันหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทีนี้เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินกระดาษแล้วเราใช้เหรียญซื้อขายกันเลย ครับน่าจะประมาณนี้ ของไทยมันมีดิจิตอลที่ธนาคารทำมาก็คือบาทคอยเนาะบาทหนึ่งบาทคอยเท่ากับ1 บาทปัจจุบันเรานี่แหละทีนี้ของเรามันราคามัน10 ล้านนะครับถ้าไปแลกเปลี่ยนกันมันก็จะได้ประมาณนั้นนะครับเนาะเพราะนั้นให้เราศึกษาไปเรื่อยเนาะผมก็ ข้อมูลนี้ผมก็ยังรู้ไม่หมดบางอย่างผมก็ยังไม่รู้เพราะนั้นให้เราศึกษารวมกันอย่าขาดประชุมให้เข้าประชุมทุกวันอังคารกับวันเสาร์นะครับ ประมาณช่วงทุ่มหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น หลังจากที่ PI เปิดใช้เต็มรูปแบบกลุ่มคนที่จะเข้ามาก็คือจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะครับกลุ่มคนที่เก่งๆเพราะพวกเรานี่มันเป็นรุ่นสวนะครับบางคนก็ทำผิดทำถูกแต่ถ้าเป็นรุ่นวัยรุ่นเข้ามาครับมันจะไปไวครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยมันจะไปเร็ว ถึงแม้ว่า หลังจากที่เขาเปิดตัวไปแล้วใช้เต็มที่แล้วทีนี้หนึ่งเหรียญอาจจะใช้เวลาเป็นปีนะครับอาจจะใช้เวลาเป็นปีแต่คนก็จะแห่เข้ามาเพราะเหรียญหนึ่งมัน10 ล้าน6ก็เข้ามาสมัครเหมือนเดิมเพราะนั้นเราต้องเตรียมฝึกการสมัครการอัปเดตอะไรต่างๆไว้ให้คล่องให้อะไรต่างๆประมาณนี้ นะครับเนาะ ก็ น่าจะประมาณนี้เนาะท่านประธานก็ถ้ามีอะไรก็ค่อยคุยกันหลังจากนี้ไปเนาะ งั้นผมก็ ขอเปิดงานการ ซื้อขายแลกเปลี่ยน สินค้าด้วยเหรียญ PI ตอนนี้เลยครับขอเปิดได้ครับขอเปิดงานครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณพงษ์ธรรมภาระวงศ์กอบศิลป์นะครับ ทูต